isuzu dmax cab โฟร์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาสภาพไปสวยมือแรกไมล์แท้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลแท้ๆนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อย ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า airbag เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี และก็กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แถมหลังคาแครี่บอยมูลค่า สามหมื่น บาท แถมให้ฟรีๆ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ กันแดดกันฝนด้วยค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ มีแหลกหลังคาด้านบนอีกต่างหากค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ประหยัดสุดๆ มีเอกสาร warranty ยืนยัน Inspection นะคะ ตรวจสอบคุณภาพรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประวัติเกรด A ค่ะ รับประกันและการันตีในคุณภาพของรถคันนี้ค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ